ทายาทเศรษฐีพันล้านภรรยา ชนะใจพระเอกครอง 100 ไร่พาเป็นเขยจันท์ อาณาจักรจันทบุรี แอน ภัททิรา ทายาทเศรษฐีพันล้านภรรยา ชาคริตแย้มนาม สำหรับคู่รักพระเอกหนุ่มอย่างชาคริตแย้มนาม และภรรยาสาวคนเก่ง แอน ภัททิรา เรียกว่าเป็นคู่สร้างคู่สมที่ขยัน ช่วยกันทำมาหากินมากๆ แถมยังมีลูกชายที่น่ารักอย่างน้องโพอีกด้วยต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักขวัญใจแฟนๆในโซเชียลกันเลยก็ว่าได้จนตอนนี้เป็นครอบครัวสุขสันต์บันเทิงกันทั้งบ้าน โดยสาวแอน ภัททิรา ภรรยาสาวนอกวงการผู้ใช้ความดีชนะใจ พร้อมถอดเขี้ยวเล็บการเป็นเสือของหนุ่ม ชาคริตแย้มนาม ก่อนกลายเป็นคู่รักที่ชอบใช้ชีวิตติดดินเรียบง่ายไม่หวือหวา โดยการใช้ชีวิตอยู่กับลูก และภรรยาที่สวนผลไม้เป็นหลักแต่ก็หวานล้นไม่แพ้คู่อื่นๆเลยทีเดียว ซึ่งหากใครได้ติดตามความเคลื่อนไหวของครอบครัวนี้ผ่านทางอินสตาแกรมของทั้งคู่อยู่บ่อยๆ ก็จะเห็นว่าสองสามีภรรยาคู่นั้น เนื้อหาที่ได้รับการโปรโมท ขยันมีโมเมนต์สวีทหวานบนความเรียบง่ายมาให้ได้ชมอยู่เรื่อยๆ โดยสิ่งที่หลายคนเคยเห็น เป็นประจำก็คือภรรยาจะชอบแต่งตัวบ้านๆ ไม่ค่อยแต่งหน้าทำผมมากนักแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะรวยมาก งานในวงการยังรับอยู่เหมือนเดิมครับ ผมเก่งครับแบ่งเวลาได้สวนทุเรียนเราก็ได้อย่างที่ตั้งใจไว้ก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ และหวังว่าจะดีขึ้นในทุกปีทำไว้ให้ลูกและมันเป็นความสุขด้วย มันเหมือนได้กลับบ้านได้ไปชาร์จพลังได้ทำอะไรทิ้งไว้ที่มันเป็นของเขาจริงๆ ได้ยินมาว่าหลายคนยกให้เป็นเสียสวนทุเรียนแล้ว ก็ยังไม่เป็นเสียครับมันมีอะไรให้เรียนรู้ใหม่ทุกวัน เจอกับปัญหาเจอกับภัยธรรมชาติที่เราก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่ว่าพริกมีกี่ชนิด รามีกี่ชนิด ดินฟ้าอากาศยังไงปีนี้ก็มาเจออะไรแปลกๆ ต้องมาเรียนรู้กันใหม่อีก ว่าจะต้องคอยกำจัดอะไรยังไงให้ไปในทิศทางเดียวกันว่า เราจะเป็นอินทรีย์หรือเคมีผมยังเรียกว่าเป็นมือใหม่ อยู่แต่ก็ทำเต็มที่โชคดีที่มีครูที่ดีคือญาติญาติฝั่งภรรยา เราก็มีส่งทั้งในประเทศจีน และประเทศอื่นๆ อีกด้วยถามว่าสวนทุเรียนถือเป็นรายได้หลักของครอบครัวไหมมันก็ไปด้วยกันเขยจันทร์ภรรยาเป็นคนดูแล รวมๆก็มีที่ดินอยู่100 กว่าไร่ผมก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงตรงนี้แล้ว ก็ยังมีธุรกิจร้านอาหารร้านขายแซลมอนทุกอย่างเราก็ทำด้วยกัน บ้านหลังใหม่เราก็ทำตรงที่เราอยู่นี่แหละแต่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าคฤหาสน์หรือเปล่า เราเรียกว่าบ้านมันเป็นบ้านในพื้นที่เราอยู่แล้ว มาเริ่มทำเพราะมีลูกก็อยากจะขยับขยาย คือตอนนี้ทุกคนคิดว่าผมไปอยู่จันทบุรีกันหมดแล้ว แต่จริงๆผมอยู่กรุงเทพเป็นหลักครับก็ไปไปมามาบ้าน ก็ทำไปเรื่อยๆตอนนี้ก็บานอยู่แต่ก็ยังได้อยู่ คนอื่นอาจจะมองว่าการทำธุรกิจมันมีรายได้มากกว่าการเป็นนักแสดงสำหรับการแสดงมันเป็นความรักคนชอบมาถามว่า ผมจะออกจากวงการแล้ว หรือไม่ออกครับเล่นจนเป็นพ่อเป็นปู่ครับ เพราะมันคือความสุขมันคือ ศิลปะที่เรารัก